ครับกับสวัสดีครับ ต่อจาก คลิปที่แล้วนะครับ จากอนุสาวรีย์มาห้าแยกลาดพร้าวนะครับ คลิปนี้ก็จะขอ พาพี่น้องนะครับร่วมเดินทาง จากห้าแยกลาดพร้าว มุ่งหน้าดอนเมืองแล้วก็ ไปรังสิตนะครับ มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับถนนก็ ค่อนข้างสิโล่งนะครับแล้วก็เป็นขาออกนะครับ ก็ได้มีโอกาสเข้ามา พาพี่น้อง ชมเมืองหลวงของ เอ่อประเทศไทยเฮานะครับ ก็ถือว่าตระการตานะครับ ตึกรามบ้านช่องนะครับเนาะ มีฮอดรถไฟฟ้า บี ที เอส รถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ ก็ตื่นเต้นนะครับ ที่ได้เห็นแล้วก็ได้ ทดลองนั่งนะครับ จะทดลองนั่งเบิ่งนะครับความรู้สึก เอ่อคิดว่ามัน รถไฟเนาะ เห็นแต่ในหนังพี่น้อง เห็นแต่ในหนังมันดังเอ่อชึกชักชึกชักชึกชักนะเสียงเสียงรถไฟเนาะ คิดว่ามันสิกระแทกว้ามัน มันสิพาเต้น ดงๆคือยังนั่งรถอีแต๊กบ้านเฮาติ แต่ว่าได้ได้ไปนั่งแล้วความรู้สึกมัน อ่ามันจะเอิ้นจั่งใดล่ะครับ มันเกินคาดนะ มันนิ่มพี่น้อง ออกตัวนิ่มนะครับ แล้วก็บ่กระแทก ความรู้สึกหรือว่าหรือว่าตั้งใจเอ่อ มานั่งนี่คือ เราคิดว่ามันสิ กระแทกนะ มันสิแบบรางต่อรางมันสิตึกตักตึกตักเหมือนเหมือนเหมือนในในหนังอะนะ แต่ว่าบ่ครับ ออกตัวนิ่มแล่นสบายแล่นเร็วพร้อมนะครับ จากสถานีถึงสถานีหนึ่งนะครับแป๊บเดียว นะครับ ก็ดีใจอยู่นะครับมีความดีใจมีความภูมิใจที่ ประเทศไทยเฮาอย่างน้อยๆก็มีรถไฟฟ้านะครับ ก็ คันมีไปถึง ภาคอีสานบ้านเฮาก็คือสิดีนะครับ ก็สิถือว่าสะดวกสบาย เลยทีเดียวนะครับ สองมื้อที่ได้เข้ามาเอ่อ ในกรุงเทพ นะครับ ก็ได้พาพี่น้องไปหลายหม่อง ไปสถานีกลางบางซื่อไปเอ่อ ล่องนั่งเมืองนะครับล่องนั่งจากสถานีกลางบางซื่อไป มารังสิตนี่แหละนะครับ แต่ว่ามื้อนั้นผมเอ่อผม ผมบันทึกคลิปไว้อยู่นะครับถ่ายคลิปไว้อยู่แต่บัดที่นี่คือ เอ่อระบบโทรศัพท์ผมมีปัญหานะครับ มัน มันอาจจะความจำเต็มแล้วมันแบบ แอปบางแอปมันจะดับนะครับมันจะไม่ทำงานนะครับคือ ช่วงนี้ผมกำลังอัพคลิปอยู่นี่คือเอ่อโทรศัพท์มันดับไปเลยนะครับ คลิปในมือแรกที่ถ่ายไปก็ หายไปเลยครับบ่บ่เหลือหยังเลยบ่ได้บ่ได้มีบรรยากาศเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ก็น่าเสียดายอยู่นะครับ ว่าคลิปนั้น ผมก็ได้อ่าบันทึกนะครับขออนุญาตแล้วก็บอกเจ้าหน้าที่เพิ่นนะครับ แต่ว่า อ่าเพิ่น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 ก็บอกว่า ถ้าเฮาเข้ามาในเขาเอิ้นหยังกะในระบบ ในระบบก็หมายความว่า ในเขตของเอ่อ ของรถไฟนะครับเพิ่นว่าเพิ่นบ่ให้ถ่ายรูปนะครับ ไม่ให้ถ่ายรูปนะครับแต่ว่าเฮาเฮาถ่ายวิวได้นะครับ ถ่ายวิวบรรยากาศได้นะครับผมก็เลยบอกเพิ่นว่าอ่าเฮาให้เทสคอนเทนต์นะครับ นั่งรถไฟครั้งแรก นะครับ การนั่งรถไฟครั้งแรกนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งว่าอืม เฮ็ดจั่งใดน้อเฮานั่งรถไฟนี่เฮาสิซื้อบัตรจั่งใดซื้อตั๋วจั่งใดสิออกเข้าหม้องใดนะครับ การขึ้นรถไฟมันเป็นจั่งใดนะครับ สิเผยแพร่ให้พี่น้องคนที่บ่เคยนั่งรถไฟคือผมนี่ล่ะนะครับได้รู้ว่าเออเฮาต้องขึ้นจั่งใดเฮาต้องไปจั่งใดนะครับ ความรู้สึกเป็นจั่งใดนะครับตั้งใจว่าสิเฮ็ดคอนเทนต์นั้นนะครับแต่ว่าบัดนี้คลิป คลิปมันหายนะวิดีโอมันหายนะครับแต่ว่าก็ได้ เอ่อได้นั่งของสายสีน้ำเงินอยู่นะครับเป็น บี ที เอส สายสีน้ำเงินนะครับเข้าในเมือง เอ่อสายสีแดงนี่มันจะไป อ่าทางนั่งต้นทางเนาะรังสิตแล้วก็สะพานสถานีกลางบางซื่อ ไปจบอยู่ตลิ่งชันนะครับ ไปจบอยู่ตลิ่งชัน สถานีกลางก็คือมันเป็นจุดเปลี่ยนรถไหมครับ จุดเปลี่ยนรถใครจะไปสายสีน้ำเงินใครจะไปเอ่อ เอ็ม อาร์ ที เอ็ม อาร์ ที คือรถไฟใต้ดินนะครับ คือสามารถขึ้นอยู่หันได้เลยนะครับอยู่สถานีกลางบางซื่อได้เลยนะครับ แต่มื้อที่สองก็ได้นั่งรถไฟฟ้าของเมืองอยู่นะนะครับ การเพื่อติดตามคลิปผมพ่อพ่อสิรู้นะครับว่าเออมีคลิป คลิปนั่งเขาในเมืองนะครับจากอนุสาวรีย์ชัยไปอโศกไปแยกอโศกแล้วก็นั่งจากแยกอโศกไป เอ่อ ช่องนนทรีนะครับหรือว่าแยกสาทรนะครับโอ้งามครับท่านในในเมืองนี่งามนะครับ ครับขอตัดเข้ามานะครับอ่าตอนนี้เฮานะครับเห็นบ่ครับ ถนนของประเทศไทยบางที่แหละครับ ฝั่งซ้ายมือจะเป็นรางของ บี ที เอส เด้อพี่น้อง รางของ บี ที เอส นะครับอ่าที่ผมนั่งมาเมื่อแรกนะครับสิไปจบอยู่ อยู่รังสิตนะครับด้านบนเฮานี่จะเป็นทางด่วนเด้อพี่น้อง ด้านบนจะเป็นทางด่วน นะครับ ขวามือนี่จะเป็นเอ่อเข้าเขต เขตท่าอ่าท่าอากาศยานดอนเมืองนะครับ ฝั่งขวามือเด้อพี่น้องนะครับ ตอนนี้เวลาก็น่าจะอยู่ประมาณ เกือบเกือบสี่โมงแลงนะครับ แสงแดดอ่อนๆนะครับ รถวิ่งสบายๆนะครับ รถวิ่งได้สบายๆบรรยากาศคล่องตัวโอ้ถนนให้พี่น้องเห็นบ่ นะครับอันนี้คือเป็นถนนถนนกลับรถทางกลับรถนะครับเป็นยูเทิร์นบ่ครับ เบิ่งที่ละพี่น้องขนาดยูเทิร์นนี่นี่มองกลับรถนะครับ ก็ ยอมรับนะครับวิศวกรอยู่นะครับเพิ่นคิดเพิ่นออกแบบได้เฮ็ดได้นะครับ บ่รู้ว่าเพิ่นสิใช้ทุนสร้างไปตัวใดนะครับ ถึงสิยิ่งใหญ่อลังการปานนี้นะครับแล่นทางล่างก็มี แล่นข้างบนก็มี นะครับ ใต้ดินก็ยังมีนะครับ ก็แอบภูมิใจอยู่ครับว่าประเทศไทยเฮาเมืองหลวงเฮานะครับ ได้มีถนนหนทางที่มันเจริญนะครับ แต่ปานนั้นก็ เทศกาลเราก็ยังติดอยู่พี่น้อง ขนาดว่า เส้นทางเฮาหลายปานนี้นะครับถนนหนทางสองชั้นสามชั้นนะครับ จะเป็นเรื่องธรรมดาเนาะนะครับ แต่ว่าคันวันปกติก็จังสิประมาณนี้แหละครับ เดินทางได้สะดวกสบายนะครับ ฝั่งขวามือพี่น้องจะเป็นเอ่อ เอ่อ เทียรังสิตนะครับ แล้วก็ซ้ายมือเมื่อกี้เป็นตลาดสี่มุมเมืองเด้อพี่น้อง รถก็ยังคล่องโตอยู่นะครับแล่นได้สบายสบายอยู่คล่องโตอยู่ แต่ว่าถนนจั่งซี้ก็ดีเด้อพี่น้องเนาะนะครับข้างล่างบ่ร้อน <laughs> บ่ถูกแดดนะครับ โอ้ยอมรับในวิศวกรเพิ่นอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย นะครับ ออกแบบออกแบบมาได้นะครับเฮ็ดได้ สามารถวิ่งได้นะครับ ก็อยากให้พี่น้องได้เห็นนะครับว่า ถนนหนทางเส้นใดเป็นเส้นใดนะครับถ้าเตือนพี่น้องบางคนนะครับเข้ามาในกรุงเทพนะครับ เส้นนี้มันจะมุ่งหน้ารังสิตไปรังสิตไปสระบุรีไปลพบุรีได้นะครับหรือว่าจะมีแยกไป ขึ้นภาคเหนือก็ได้นะครับ ไปเส้นบางปะอินนะครับแยกบางปะอินนะครับออก อยุธยานครสวรรค์ชัยนาทขึ้นไปฮอดพิจิตรขึ้นไปพุ่นนะครับได้นะครับพี่น้อง สามารถแล่นขึ้นไปได้นะครับ ไปได้หลายเส้นทางนะครับก็ศึกษาเบิ่งเด้อพี่น้องนะครับ มันก็สิมีป้ายบอกเอ่อ ทางเป็นระยะระยะนะครับว่า ข้างหน้าเราต้องเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาไปไสแหน่นะครับ สิบกว่าปีได้พี่น้องที่บ่ได้เข้ามา ในกรุงเทพนะครับ สิบกว่าปีแล้วนะครับเข้ามาถือว่าเปลี่ยนแปลงไปหลายหลายคักนะครับ ก็ถือซะว่าพาพี่น้องมาย้อนความหลังนะครับระลึกความหลังแล้วกันนะครับ ว่าเออกรุงเทพเฮามันเปลี่ยนแปลงไปหลายปานใดนะครับ เปลี่ยนแปลงไปหลาย ตอนนี้ขึ้นสะพานนะพี่น้องนะครับสะพานข้ามนะครับ ข้างล่างน่าจะเป็นคลองมั้งนี่ครับคัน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 พี่น้องท่านใดฮู้ก็ซอยคอมเมนต์ให้เด้อนะครับ เป็นคลองนะครับ ขวามือจะเป็นห้างนะครับ ฝั่งขวามือจะเป็นห้างเป็นตะกี้มันเป็น เป็นเซียรังสิตเป็นฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ บ่ครับในในเขตเนี่ย ที่เราลงข้ามสะพานมาลงมานะครับมันจะเป็นฟิวเจอร์พาร์ครังสิตบ่นะครับ เรื่องที่แหละพี่น้องมันเป็นตะลงบ่หมู่เจ้าว่า จักเส้นใดไปไสแหน่นะครับ กดอยู่ปานงูโลด ก่อสร้างขึ้นมาใหม่ก็หลายนะครับ ตึกรามบ้านช่องนะครับ เฮ็ดขึ้นมาใหม่เรื่อยๆนะครับไม่มีการหยุดยั้งนะครับ ความเจริญก็ มีมาเรื่อยๆนะครับ ก็งึดอยู่ดอกสำหรับพี่น้องที่เพิ่นอยู่ในกรุงเทพเพิ่นบ่หลงนะครับ คันผมมามื้อแรกโอ้ย หลงตั้งแต่มื้อแรกที่แล่นเข้ามานะครับ มาฮอดกรุงเทพประมาณ ตีสอง กว่านะครับหลง มันกลางคืนเนาะมันแนมบ่เห็นแล้วก็มันก็เปลี่ยนแปลงไปหลายพี่น้อง ก็ ขอเป็นแรงเป็นกำลังใจนะครับให้พี่น้องชาวอีสานบ้านเฮาหรือ พี่น้องต่างจังหวัดที่เข้ามาเฮ็ดงานอยู่ใน เมืองกรุงนะครับ เป็นแรงใจเป็นกำลังใจให้เด้อนะครับสู่ชีวิตนะครับสู่ต่อนะครับ ใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพนะครับ มีโอกาสนะครับมีการมีงาน บางการบางงานแล้วนะครับหรือเทศกาลนะครับก็ ให้กลับมาเยี่ยมบ้านเด้อนะครับ กลับมาหาลูกหาเต้ากลับมาหาพี่หาน้องหาพ่อหาแม่นะครับ เทศกาลละเทื่อก็ยังดีนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้พ่อพี่น้องนะครับ อีสานบ้านเฮาหรือพ่อพี่น้องต่างจังหวัดเด้อนะครับ ได้สู่การสู่งาน ต่อไปนะครับ ทำการทำงานต่อไปนะครับ จงภูมิใจในอาชีพเจ้าของนะครับบ่ว่าสิเป็นขับแท็กซี่ขับสามล้อ รับจ้างก่อสร้างอิหยังก็แล้วแต่นะครับ งานทุกท่านงานที่ทุกท่านทำล้วนแต่ นะครับมีเกียรตินะครับแล้วเป็นรปภเป็นอิหยังต่างๆก็แล้วแต่นะครับมีเกียรติมีศักดิ์ศรีจงรักษาเกียรติรักษาศักดิ์ศรีเจ้าของนะครับเด้อนะครับ เฮ็ดหน้าที่ของให้มันดีนะครับ เฮ็ดไปโลดครับเฮ็ดแล้วมีความภูมิใจว่าแต่บ่ไปเดือดร้อนผู้อื่นนะครับ กาคลิปนี้นะครับก็สิขอส่งพี่น้องไว้นะครับ อ่าส่ำนี้นะครับ ก็พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาร่วมเดินทางนำกันที่เข้ามาร่วมอ่าเป็นแรงใจเป็นกำลังใจให้อ่าช่องบ่าววี Channel นะครับ ได้ อ่า ทำคลิปนะครับ ก็ ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะครับมีสุขภาพแข็งแรงเด้อร่ำรวยเงินทองนะครับตลอดปีและตลอดไปนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ กดแชร์แล้วก็กดติดตาม ช่องบ่าววี Channel ให้นำเด้อนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับให้พี่น้องได้ เบิ่ง ถนนหนทางต่อไปก็สิขอหยุดการบรรยายไปนะครับ แต่เพียงเท่านี้ นะครับ กราบสวัสดีครับ